เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Medieval Dynasty part ที่ หก กันแล้ว วันนี้เราว่าจะสลับมาทำ quest ของโดบอนเนก้าบ้างนะ นี่ quest นี้เลยของโดบอนเนก้านะ quest นี้ของเราเนี่ยโดบอนเนก้าบอกให้เราไปคุยกับคนคนหนึ่งนะเกี่ยวกับเรื่องที่ข้าวรายมันไม่ยอมส่งมาที่โรงเตี๊ยมของโดบอนเนก้านะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำ quest นี้กัน รู้สึกว่า quest นี้มันจะอยู่ที่นี่แหละนะ นี่ไงตรงนี้ quest อยู่ใกล้ๆตรงนี้เลย คนไหนเนี่ย คนนี้หรือเปล่าที่เราต้องมาคุยด้วยเนี่ย คนนี้ชื่อจาโรเนวานะ จาโรเนวาอุ้ยกระตุกจังเอ้ยอยู่ๆก็กระตุก <laughs> สวัสดี สวัสดีครับจาโรเนวาเออโดบานเนก้าส่งผมมานะ เออส่งนายมาเพื่ออะไรหรอ เออพอดีว่าผมได้ยินมาว่าคุณคือคนที่ต้องส่งข้าวรายมาที่โรงเตี๊ยมของโดบานเนก้าน่ะ แล้วยังไงล่ะ เออขอโทษนะผมมาผิดจังหวะหรือเปล่าเนี่ย เออขอโทษทีฉันไม่ได้ตั้งใจที่จะเสียมารยาทน่ะ เออตอนนี้ฉันกำลังจัดการเรื่องปัญหาส่วนตัวอยู่น่ะ เรามีให้ตอบสองอย่างนะ อันแรกนี่ก็คือ ผมไม่อยากจะรบกวนคุณหรอกนะ แต่ผมอยากจะถามเกี่ยวกับสถานการณ์ของข้าวรายนะ ส่วนอันที่สองนี่ก็คือว่าทุกอย่างโอเคหรือเปล่า เราถามอันแรกแล้วกันนะ ถามเกี่ยวกับสถานการณ์ของข้าวราย ช่วงไม่ค่อยดีนะ ฉันจัดเตรียมข้าวรายไม่ค่อยทันนะในเวลานี้นะ พอดีว่าปีนี้ผลผลิตของข้าวรายเนี่ยมันได้น้อยลงนะ แต่ไม่ต้องกังวลไปหรอก ฉันน่ะได้สั่งข้าวรายจากโลนิก้าแล้ว แล้วก็คิดว่ามันควรจะมาถึงเมื่อวานนี้นะ แต่ไม่รู้ทำไมมันถึงยังมาไม่ถึงนะ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ปกติแล้วนาด้าเนี่ยจะเป็นคนที่ตรงต่อเวลาเสมอนะ บางทีนายอาจจะต้องไปหาเขาไปเช็คดูนะว่ามันเกิดอะไรขึ้น โอเคครับ เดี๋ยวผมจะลองไปดู โอเคเรียบร้อย เสร็จแล้ว quest ของโดบอนเนก้า ตอนนี้เขาบอกให้เราไปคุยกับนาด้านะ นาด้า นาด้าอยู่ไหนเนี่ย เราต้องไปคุยกับนาด้าที่นี่แล้วเนี่ย ที่โลนิก้านะเนี่ย โอ้ไกลมาก แต่เราก็ต้องไปเลยนะ <laughs> เพิ่งรับ quest มาเนี่ย เดี๋ยวเราวิ่งไปก็ได้นะตรงนี้อ่ะ เดี๋ยวเราวิ่งไปก็ได้ เดี๋ยวเรารีบวิ่งไปทำ quest เลย ไปหานาด้านะ ไปคุยกับนาด้า ระหว่างทางเราก็วิ่งสำรวจไปด้วยเลยก็ได้นะ ตรงนี้เราเห็นมันมีของอยู่ ตรงนี้มีอะไรเนี่ย ตรงนี้มีอะไรไหมเอ้ยมีมีดด้วย เก็บมา เก็บมีดมาเลย มีหนังด้วยอ่ะ เก็บมา เอ้ยมีนี่ด้วย มีถังน้ำ ไม่ใช่ถังน้ำ มีถุงน้ำด้วยนะ ถุงน้ำ ถุงเก็บน้ำอ่ะ ใช่ไหมมันคือถุงเก็บน้ำหรือเปล่า เออ มันคือถุงเก็บน้ำจริงด้วยนะ โอเค ได้ของมาดีเลย เราวิ่งหาของระหว่างทางไปด้วยนะ ระหว่างทางที่เราจะไปทำ quest อะ quest เรามันอยู่ไกลมากเลยนะเนี่ย มันอยู่ตรงนี้แน่ วิ่งไปเรื่อยๆอาจจะเจอของได้นะ มีของไหมครับแถวนี้ แต่แถวนี้มันดูแบบดูแห้งแล้งมากเลยนะ <laughs> ดูแห้งแล้งโคตรเลยในแถวนี้อะ มีใครไหมครับแถวนี้ดูโล่งโคตร โล่งมากๆเลย อาจจะมีพวกกล่องให้เราอีกก็ได้นะแถวนี้ เราต้องดูตามทางให้ดีๆนะเพื่อมี ตรงนี้มีของไหมครับ ไม่มีอะไรเลยเหรอ โล่งจัง <laughs> แถวนี้นี่คือแบบโล่งมากเลยนะเนี่ย โล่งกว่าบ้านเลยอีกอะบ้านเราว่าโล่งแล้วตรงนี้นี่โล่งกว่าเยอะเลยนะ ไปต่อดีกว่า เดินไปตรงนี้เราจะแบบมุ่งหน้าตรงไปเลยนะ ถ้าเจออะไรระหว่างทางเราก็จะแบบเก็บ <laughs> เก็บระหว่างทางไปด้วย ถ้าเจอกล่องอะดูเหมือนว่าข้างหน้านั้นจะมีของอยู่ใช่ไหมนะ ใช่ของปะนะ อ๋อไม่ใช่สะพาน โอ้โห นึกว่าของซะอีกนะเนี่ย เราก็นึกว่าของซะอีก ตรงนี้มันเป็นสะพานนะเนี่ย สะพานข้ามแม่น้ำจริงๆก็เดินข้ามได้นะ น้ำตื้นแค่นี้เอง <laughs> น้ำตื้นนิดเดียวเองนะเนี่ย ข้ามได้เหมือนกันนะ เหมือนจะไม่มีกล่องเลยนะแถวนี้อะ มีกล่องไหมเนี่ย มีแต่ป่าโล่งๆ แล้วก็ตอนนี้นี่เรามาถึงหมู่บ้านแล้วนะ หมู่บ้านของ quest เรา นี่อยู่ตรงนี้เลย นาด้าครับ ผมมาตามหานาด้าน่ะ นาด้าอยู่ที่นี่หรือเปล่า ที่นี่นี่ขายหมูด้วยนะ เนี่ยมันมีหมูขายด้วย ตัวเท่าไหร่เนี่ย หมูตัวเท่าไหร่ครับ สองพันสอง แล้วตัวเล็กอะตัวเล็กนี่น่ารักมากเลยนะเนี่ย ตัวจิ๊ดเดียว <laughs> ตัวเล็กโคตรเลยนะเนี่ย ตัวเล็กน่ารักมาก โอเค ไปดีกว่ามันแพง ซื้อไม่ได้หรอกครับ ตังค์ไม่มี นาด้าอยู่ในนี้ใช่ไหม นี่ไงนาด้า สวัสดีนาด้า มีอะไรให้ฉันช่วยหรือเปล่านะ เออผมมาเช็คข้าวรายที่ต้องส่งไปที่กอตโทเวียน่ะ เออมันมีปัญหาอะไรหรือเปล่าครับ ตอนนี้มันยังไม่ถึงกอตโทเวียอีกหรอ ฉันเริ่มเป็นกังวลแล้วสิ มันเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าเนี่ย คือฉันส่งคนงานของฉันไปหนึ่งคนน่ะ ส่งไปพร้อมกับสินค้าเมื่อวานนี้น่ะ จริงๆแล้วเขาควรจะกลับมาถึงที่นี่แล้วนะ ในเส้นทางที่เขาไปมันไม่เคยเกิดปัญหาขึ้นมาก่อนนะ บางทีมันอาจจะมีอะไรผิดพลาดน่ะ ยังไงผมก็เข้ามาเกี่ยวข้องกับสถานการณ์นี้แล้วนะ เดี๋ยวผมจะลองไปตามหาเขาให้นะ ในตอนที่ผมมาที่นี่นะผมมาจากกอตโทเวียนะแต่ผมก็ไม่เจอเขาเลยนะ เขาอาจจะอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่งนะโอเคมันช่วยได้มากเลยนะ ฉันหวังว่าทุกอย่างมันจะโอเคนะ โอเคเราจะเสียเวลาไม่ได้แล้ว โอเค เดี๋ยวเราต้องรีบไปตามหาใช่ไหม อันนี้ถ้าจำไม่ผิดมันต้องเป็น quest ที่เราต้องไปตามหาคนป่ะ คนที่มันเจ็บอยู่ตรงริมน้ำอ่ะ น่าจะใช่นะ ใช่จริงด้วยนะ เนี่ยมันต้องไปตามหาคนตรงนี้ถ้าเราจำไม่ผิดตรงนี้นะ มันจะมีคนเจ็บอยู่อ่ะ เพราะว่าโดนโจรปล้นมั้ง น่าจะโดนโจรปล้นไปนะ โอเค เดี๋ยวเราเดินทางไปหาเลย วิ่งกลับวิ่งกลับ <laughs> วิ่งไปวิ่งกลับนะแน่ quest นี้ วันนี้นี่วิ่ง quest ยาวๆเลยครับ <laughs> วิ่งไกลแน่นอนยังไงแล้วก็ไม่มีอะไรทำอยู่แล้วนะที่บ้านนะเพราะว่าตอนนี้เราก็ไม่มีตังค์แล้วด้วย ตังค์หมดเกลี้ยงเราก็เลยต้องมาทำ quest แทนนะ แล้วก็พวกพืชของเราเนี่ยมันต้องรอหนึ่งเดือนเลยนะกว่าจะโตอ่ะ รอนานมากต้องรอเดือนถัดไปเลย โอเคเดี๋ยวเรารีบวิ่งไปเลยดีกว่านะ ไปทำ quest เร็วๆเลย เฮ้ยตรงนี้ดูเหมือนว่าจะมีของด้วยนะเนี่ย เอ้ยมีกรรไกรด้วยเก็บมาเลย <laughs> เจอของนี่เก็บหมดเลยนะเนี่ย ตรงนี้มีผ้าด้วยอ่ะเก็บมา เจออะไรเราก็เก็บหมดนะ มีอะไรกันไหมเนี่ยตรงนี้ ระหว่างทางนี่เราเจอรถเข็นเยอะเหมือนกันนะเนี่ยไอ้รถเข็นพวกเนี้ยมันจะแบบมีของอยู่เรื่อยๆเลยนะ เหมือนจะไม่มีอะไรแล้วโอเคไปต่อ วิ่งไปต่อครับ อุ้ยทำไมหน้าจอสั่น <laughs> เมื่อกี้หน้าจอสั่นเฉยเลยนะเนี่ย โอเคเดี๋ยวเรารีบวิ่งไป ไปหาคนส่งข้าวรายนะ อยู่ตรงนี้หรือเปล่าครับ นี่ไงเจอแล้ว เจอคนคนนี้แล้วนี่ สวัสดีครับ เนี่ยคนนี้เขาบาดเจ็บจริงด้วยนะ คนนี้ชื่อฮิวโก้นะ ได้โปรดช่วยฉันด้วย ฉันบาดเจ็บหนักนะ คุณเลือดออกเยอะมากเลยนะเนี่ย เออ ฉันถูกโจมตีนะ ฉันไม่ค่อยแน่ใจว่าฉันจะรอดไปได้หรือเปล่านะ เออ คุณคือคนงานของนาด้าหรือเปล่านะ คนที่ต้องไปส่งข้าวรายที่กอโทเวียน่ะ เออ ใช่แล้วฉันเองแหละ เอานี้ไปสิ นี่คือสินค้านะ ถ้านายต้องการมันนะ แล้วก็ได้โปรดหาใครสักคนมาช่วยฉันที โอเค โอเค เดี๋ยวผมจะไปตามหาคนมาช่วยเดี๋ยวนี้แหละ โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวเราต้องไปตามหาคนช่วยนะ เราต้องไปหานาด้าหรอ ต้องกลับไปหานาด้าตรงนี้นะ เราต้องเรียกนาด้ามาช่วยนะ เราไม่สามารถพาเขาไปเองได้ นาด้าผมต้องการคนช่วยครับ คนงานคุณบาดเจ็บนะ นาด้าอยู่นี่ปะเนี่ย นี่ไงนาด้า สวัสดี เออเกี่ยวกับขนส่งข้าวรายนะเออเกิดอะไรขึ้นเหรอคือผมเจอเขานะเขาบาดเจ็บอยู่ตรงถนนน่ะเขาถูกโจมตีนะแล้วก็ต้องการความช่วยเหลือด้วยโอ้นี่มันแย่ชะมัดเลยอะเดี๋ยวฉันจะส่งคนไปช่วยนะตอนนี้ผมได้ให้ยาเขาไปแล้วคิดว่าเขาน่าจะแบบพยุงตัวได้นิดหน่อยนะขอบคุณมากนะขอบคุณที่ช่วยเหลือ นายช่วยไปส่งข้าวรายแทนทีได้หรือเปล่าอ่ะเออได้เลยครับไม่ต้องเป็นห่วงผมจะจัดการเองนายนี่มันสุดยอดจริงๆเลยนะเอาเงินไปสินี่คือค่าตอบแทนสำหรับการช่วยเหลือนะ อันแรกนี่คือตอบว่าเก็บไว้เถอะคนงานของคุณนะควรจะได้รับมันมากกว่าผมนะแล้วก็อันที่สองคือขอบคุณครับ goodbye <laughs> คืออันแรกเราตอบไปนี่คือจะไม่ได้ใช่ไหมแต่ถ้าตอบอันสองนี่คือได้เงินใช่ไหมเนี่ยงั้นเราก็เอาสิรออะไร <laughs> เอาเงินเลยครับอุ้ยได้มาสามร้อยเลยเหรออุ้ยได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย เราเริ่มกลับมามีเงินอีกครั้งหนึ่งแล้วโอ้โหได้สามร้อยขอบคุณมากเลยนะครับเนี่ยเออแล้วก็ตอนนี้เขาบอกให้เราไปส่งข้าวให้แทนนะส่งข้าวร้ายให้แทนเดี๋ยวเราต้องกลับไปหาโดบอนเนก้าเนี่ยโอ้โหวิ่งไกล quest นี้วิ่งไกลจังเลยเนี่ย วิ่งไปวิ่งมานะเนี่ย <laughs> วิ่งไปวิ่งมาไม่หยุดเลย quest นี้เดี๋ยวเรารีบวิ่งกลับก่อนกลับไปที่กอตโทเวียนะไปส่งข้าวรายแทนไอ้คนงานที่บาดเจ็บอยู่นะ
Two thousand years later.
นี่เราวิ่งมาจนมืดค่ำเลยนะเนี่ยเพิ่งจะถึงบ้านเราเองยังไม่ถึงเมืองเลยนะเดี๋ยวต้องรีบวิ่งไปเนี่ยเราวิ่งแบบทางตรงเลย <laughs> คือแบบไม่มีเลี้ยวนะครับบอกเลยวิ่งตรงตรงอย่างเดียวครับทางตรงนี่คือทางที่เร็วที่สุดแล้วนี่ขนาดเร็วสุดแล้วนะผมเร่ง speed เต็มที่แล้วครับมันได้แค่นี้ <laughs> เร็วได้แค่นี้เลยนะเนี่ยโอ้โหแบบนานมากก็จะถึงเดี๋ยวต้องจุดไฟก่อนมืดมากแล้วตอนนี้เดินไปก่อนที่มันจะมืดค่ำนะครับเฮ้ย เฮ้ยตัวอะไรอะ แมวอ่ะเหมือนจะเป็นแมวป่านะตกใจหมดเลยนึกว่าหมาป่าดีนะไม่ใช่หมาป่าไม่งั้นโดนกัดฟรีเลยนะเนี่ยเดี๋ยวเรารีบวิ่งไปก่อนวิ่งไปที่เมืองมาถึงสักทีโอ้โหวิ่งนานมาก <laughs> โดบอนเนก้าอยู่ไหนเนี่ยตรงนี้ใช่ไหมนี่ไงโดบอนเนก้าอยู่นี่เออเอ้าไม่ใช่เหรออ๋อนี่คนนี้โดบอนเนก้าผมกลับมาแล้วยินดีต้อนรับกลับนะ เออคุณสั่งข้าวราไว้ใช่ไหมไหนขอฉันเช็คดูหน่อยสิโอเคทุกอย่างดูเหมือนว่าจะเรียบร้อยดีนะเออนายเจอปัญหาอะไรหรือเปล่าเนี่ยระหว่างทางน่ะ เออก็ก็มีปัญหานะ <laughs> ก็มีปัญหานะครับเออเราตอบไปอันแรกไปก็ได้มั้งเออไม่มีครับมันมันมันไม่มีแบบนั้นหรอกโอเคนี่ตอบไปแล้วกันนะตอนนี้นายดูเหมือนใครสักคนที่ได้รับความสนใจเกี่ยวกับปัญหานะใช่ไหม <laughs> อันนี้แปลถูกหรือเปล่าเนี่ยนี่คุณจะบอกว่าผมขี้เหร่เหรอครับ <laughs> เรียกว่าขี้เหร่เหรอเนี่ยอันนี้เออกรีเนี่ย เออใช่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 ฉันพูดแบบนั้นโอ้โหนี่มันว่าเราชัดๆเลยเนี่ยโอเคผมรับคำขอโทษของคุณนะ <laughs> เหมือนประชดกันนะเนี่ยตอนนี้เอ้ยได้เงินมาด้วยเหรอ เอ้ยได้เงินมาด้วยนี่เอาเงินไปสี่ได้เงินมาตั้งสองร้อยเลยนะนี่โอเคได้เงินมาตั้งสองร้อยครับนี่เราได้เงินมาห้าร้อยเลยนะจาก quest นี้อ่ะก็คือได้มาจากไอ้คนที่ชื่อนาด้าแล้วก็ได้มาจากตรงนี้อีกสองร้อยนะโอ้โหบอกเลยว่ารวย <laughs> รวยมากครับตอนนี้บอกเลยว่ารวยเมื่อกี้อะไรอัพมาหรือเปล่าอ่ะ quest เราเสร็จแล้วใช่ไหม ดูเหมือนว่า quest ของโดบอนเนก้านี่จะหมดแล้วนะ แล้วทำไมไอ้ quest เออร์ดิกอสนี่ยังไม่หมดสักทีเนี่ย quest เออร์ดิกอสนี่เราว่าจะทิ้งไว้ก่อนนะเพราะว่ามันอีกสิบแปดปีนะกว่าจะหมดวันนะ มันแบบว่าเหลือเวลาเยอะมากเลยนะ เราก็ปล่อยไว้ก่อนจะได้มั้ง ส่วนเออร์วินเนี่ย quest มันอยู่แค่หกปีนะ เราคิดว่าน่าจะต้องทำ quest เออร์วินก่อนนะหลังจากนี้นะ แต่วันนี้คิดว่าน่าจะทำแค่นี้พอแล้วขี้เกียจทำแล้วครับ quest เนี่ย <laughs> วิ่งไปวิ่งมาโคตรไกลเลย quest แต่ละ quest เนี่ย เออไหนๆก็มืดแล้ว ผมผมขอเช็คของในบ้านหน่อยได้ไหมครับ ในนี้คงไม่มีคนใช่ไหมโอเค ไม่มีคนใช่ไหมครับ ขอขอเปิดดูหน่อยนะอู้ไม่มีอะไรเลย ไม่มีของสักอย่าง ตรงนี้มีของไหม ขอดูของก่อนอุ้ย ผมผมไม่ได้ทำอะไรนะครับไอ้ยตรงนี้มีอะไรไหม เดี๋ยวเราเข้าไปดูในบ้านไหม ในบ้านนี้มีคนหรือเปล่า โอ้คนคนเต็มเลย เอ้ยนี่มันบ้านเออร์นิกอสนี่ เราไม่ขโมยแล้วกัน <laughs> เดี๋ยวเออร์นิกอสจับได้นะ ตรงนี้มีมีดเหล็กด้วยอยากได้อะมีคนไหมโอ้โหเห็นชัดเจน ตรงนั้นมีคนอยู่ มีคนไหมครับ ตรงนี้ ตรงนี้เหมือนว่าจะไม่มีคนใช่ไหม เฮ้ย เราอยากได้อันนี้อ่ะ มีดอ่ะ มีดเหล็กเก็บมาเลย โอเค เรียบร้อย ได้มีดเหล็กแล้ว มีดเหล็กเป็นของเราเรียบร้อยแล้ว ตรงนี้อ่ะ ตรงนี้ไม่มีอะไร บนนี้ขึ้นได้ไหม บนนี้ขึ้นไม่ได้ เฮ้ย ตรงนี้ก็มีของอีกแล้วเนี่ย เออ เขาไม่เห็นเราใช่ไหม ไม่น่าเห็นนะ โอเค เปิดดูก่อน มีไม้อยู่อ่ะ เอาหมด เอาหมด มีอะไรผมก็เอาหมดครับ โอเค เรียบร้อย มีของอีกไหมครับ เออ ตรงนี้ ตรงนี้มีขวานอยู่นะ ขวาน แต่ขวานไม่จำเป็นหรอกมั้ง เพราะว่าขวานเราก็ทำได้ง่ายๆนะ ดูก่อนว่ามีอะไรให้เราอีกหรือเปล่า ในนี้มีใครไหมครับ โอ้โห คนเต็มเลย <laughs> คนเต็มเลยในนี้ ไม่เอา ไม่เอา เราไม่สามารถเอาได้ เพราะว่าคนเยอะมาก อันนี้มีล้ออยู่ เออ เอาชามไปไหม มีใครไหมครับเนี่ย แถวนี้ โอเค ไม่มีใคร หยิบ หยิบมาเลยครับ นี่ หยิบมา เหมาครับ เหมา <laughs> เอามาหมดเลยเนี่ย โอเค ได้ของมาเต็มเลยครับ ได้ของมาเต็มเลย ของนี่มันรีหรือเปล่า ทุกๆเดือนมันจะรีหรือเปล่า รู้สึกว่ามันหายไปเลยนะ พอเราเก็บไปอ่ะ มันหายไปเลย มันไม่กลับคืนมาหรือเปล่าอ่ะ ตรงไหนที่เราเคยเอาไปแล้วมันก็หายไปเลยนะ รู้สึกว่ามันจะไม่กลับมามั้ง อาจจะต้องรอเดือนถัดไปหรือว่าไม่ก็ หรือไม่ก็ขโมยได้แค่ครั้งเดียวนะพวกของอ่ะ ตรงนี้มีถังด้วยอ่ะ เออผมอยากได้ถังจังเลยครับ เก็บปุ๊บนี่เป็นไง โอ้โห ได้ถังสองอันแล้ว <laughs> นี่มันโคตรโจรเลยนะโอ้ดีนะไม่เห็นคนนี้ไม่เห็นเรา นี่เราแบบโคตรโจรนะครับ บอกเลยว่าโคตรโจร โอเค เดี๋ยวเรากลับบ้านดีกว่ามั้ง กลับไปนอนบ้านดีกว่านะ ตอนนี้ได้ของมาเยอะแล้ว แค่นี้ก็พอใจแล้วครับ กลับบ้านก่อน โอเค นี่กลับมาถึงบ้านแล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปนอนก่อนนะ เข้าไปนอนให้มันเช้าก่อน แล้วก็ค่อยตื่นเช้ามาทำอะไรอย่างอื่น เข้าไปนอนก่อนเลย ขอนอนหน่อยครับ นี่นอนให้เช้าก่อน โอเค นี่ตื่นเช้ามาแล้ว วันนี้เราทำอะไรกันดีสำหรับวันนี้ เดี๋ยวเราสร้างของไหม เราสร้างไอ้ของอันนี้ไหมเนี่ย มันเป็นเวิร์กช็อปนะ ไม่รู้ว่าทำอะไรได้แต่อยากจะลองสร้างดูนะ ใช้ไม้แปดท่อน แต่ตอนนี้เราขอย่างเนื้อก่อน ตอนนี้เราหิวข้าวแล้ว ย่างเนื้อก่อนนะครับ ย่างเนื้อกินก่อน สิบสองอันเนี่ย อ่ะ ย่างมาก่อน โอเค เรียบร้อย ย่างเนื้อเสร็จแล้ว แล้วเราก็เอามากินเลย ตอนนี้เราหิวข้าวพอดี นี่กินไปก่อน กินไปให้หมดครับ กินให้อิ่ม โอเคเรียบร้อย เก็บของก่อนนะ ของเราเต็มตัวเลยตอนนี้ เก็บของไปบ้าง นี่เก็บของที่เราเอามาจากหมู่บ้านครับ เก็บไปให้หมด นี่เก็บไป อันนี้ด้วยอ่ะ นี่เราได้กรรไกรมาด้วยนะเนี่ย เราได้กรรไกรมาจากไอ้ที่มันเป็นรถเกวียนคว่ำอยู่นะ แล้วก็เจอมาก็เลยเก็บมาเนี่ย อันนี้เก็บไปโอเค แล้วก็เดี๋ยวเราต้องเอาไม้มาแปดอันนะ เอามาสร้างเป็นไอ้ที่เป็นเวิร์กช็อปนะ ไม้นี่อ่ะเอามาอีกหกอันโอเคเรียบร้อย เวิร์กช็อปทำอะไรได้ก็ไม่รู้นะ แต่ลองสร้างดูแล้วกัน อูใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย เวิร์กช็อปก็ค่อนข้างใหญ่อยู่ เดี๋ยวเอาไปสร้างตรงไหนดี หาที่สร้างที่มันแบบดีๆหน่อย วางไว้ตรงนี้แล้วกันนะเวิร์กช็อปของเราเนี่ย ปึ๊บโอเคเรียบร้อย เวิร์กช็อปทำอะไรได้เนี่ย เดี๋ยวเราต้องมาสร้างก่อน ก่อนที่จะดูว่ามันสามารถทำอะไรได้ เดี๋ยวเราต้องสร้างก่อน ต้องใช้เออใช้ฟางนะ แล้วก็ไม้โอเค ใช้ของไม่เยอะ เวิร์กช็อปนี้ใช้ของน้อยมาก เดี๋ยวเรามาเอาของก่อนนะ ใช้ไม้ไม่เยอะครับ ใช้ไม้ประมาณสองอันนี่โอเค แล้วก็ใช้ฟางข้าวนะ ฟางข้าวเอามาให้หมดเลย หยิบมาโอเคเรียบร้อย เวิร์กช็อปนี้ใช้ของไม่ค่อยเยอะนะ สร้างง่ายอยู่ สร้างแป๊บเดียว นี่โอเค อันนี้ด้วย ต่อปุ๊บ เดี๋ยวมันต้องการฟางข้าวด้วยนะ แล้วก็ไม้อีกสองท่อน เดี๋ยวไปเอาไม้ก่อน ฟางข้าวเราไม่มีนะ เดี๋ยวต้องไปเก็บริมน้ำ เอาไม้ก่อนตอนนี้ ไม้สองอันครับ นี่โอเคเรียบร้อย เอาไม้มาต่อก่อน ตรงนี้ อ่ะ ปุ๊บ อันนี้ด้วย ปุ๊บ โอเคเรียบร้อย แล้วก็ไปเก็บฟางข้าวก่อนนะ ต้องการฟางข้าวมาสร้างเป็นหลังคา เก็บไปเยอะๆเลยครับ ฟางข้าวเนี่ย ต้องการใช้บ่อยมาก โอเค แค่นี้ก็น่าจะพอแล้วนะ สามสิบ อันก็น่าจะสร้างได้แล้ว คิดว่ามันอาจจะเอาไว้สร้างอุปกรณ์ได้ในเวิร์กช็อปของเราเนี่ย เดี๋ยวเราจะสร้างดู โอเค นี่เสร็จเรียบร้อย แล้วมันทำอะไรได้ในที่นี่ เวิร์กช็อปเรา อ๋อ เวิร์กช็อปเอาไว้ทำพวกตะกร้าเหรอ ทำตะกร้าแล้วก็พวกจานชามได้นะ เนี่ยมันสามารถทำพวกเครื่องไม้ได้นะ แล้วพวกนี้มันเอาไว้ทำอะไรเนี่ย พวกตะกร้า เอาไว้ขายเหรอ มันเอาไว้ทำแล้วขายหรือเปล่าเนี่ยพวกนี้อ่ะ มันต้องใช้ค่าเทคโนโลยีเยอะด้วยนะ เออ แล้วก็ใช้เงิน ห้าสิบ บาทในการปลดล็อกอ่ะ เราปลดล็อกดูก็ได้มั้ง เนี่ย อ่ะ ปลดล็อกมาเลยแล้วกันนะ ใช้ไม้ห้ากิ่งเพื่อจะทำเป็นตะกร้านะ เดี๋ยวเราลองสร้างดูก็ได้มั้ง อาจจะเอาไว้ขายนะพวกนี้ ลองสร้างมาดูสักอันแล้วกัน เออ ขอไม้หนะครับ ขอไม้หน่อย ต้องการกิ่งไม้ครับ โอเคเรียบร้อย เอามาลองสร้างดูนะ หรือว่ามันเอาไว้เก็บพวกผลไม้หรือเปล่า ลองสร้างก่อน นี่ต้องการอันนี้ สร้างมาก่อนเลย นี่นั่งนั่งคูดครับ แกะสลัก โอเคเรียบร้อย ได้ตะกร้ามาแล้วอะ ตะกร้าอันไหนอะไหนตะกร้าเนี่ย ตะกร้านี่ไงตะกร้า เออ แล้วมันทำอะไรได้เนี่ย มันบอกว่าเป็นของตกแต่งที่สามารถคราฟได้ที่โต๊ะช่างในเวิร์กช็อปนะ แค่นี้เหรอ แล้วก็ไปขายเฉยๆนะ ขายได้ราคา สิบห้า เหรียญ แต่ลดราคามันก็เหลือ เจ็ดจุดห้า เองนะ ราคาค่อนข้างจะถูกนะเนี่ยตะกร้านี้อะ จะสร้างอะไรได้อีกหรือเปล่า ตะกร้าก็มีแบบหลายแบบเลยนะ สงสัยราคามันจะแพงขึ้นเรื่อยๆนะ พวกตะกร้าพวกเนี้ย พวกนี้ก็ไว้ขายเนี่ย แต่ชามนี่เอาไว้ทำอาหารได้นะ ชามวันนี้ รู้สึกว่ามันดูไร้ประโยชน์จัง <laughs> ไร้ประโยชน์มากเลยนะเนี่ยทำอะไรไม่ค่อยได้เลย มันมีอะไรให้เราสร้างอีกไหมขอดูก่อน เออมันมีเตาเผานี่สร้างไม่ได้แต่สร้างอันนี้ได้จังไอ้ที่มันเป็นแบบที่เย็บผ้านะแต่เตาเผานี่เรายังไม่เคยเจอเหมืองเลยนะไม่เคยเจอเหมืองแร่เลยรู้สึกว่าเหมืองแร่มันจะอยู่แถวบนๆนะบนๆเนี้ยน่าจะมีเหมืองแร่อยู่แต่เราก็ยังไม่เคยไปนะเหมืองแร่อาจจะต้องไปในสักวันหนึ่งแต่ขอดูของอย่างอื่นก่อนขอดูที่เราสร้างได้อีกนะตรงนี้มี kitchen มันเป็นโรงครัว โรงครัวเราก็แบบไม่มีอาหารทำนะเรายังไม่เคยทำอาหารเลย อันนี้คืออะไรอันนี้คือโรงเตี๊ยมนะอูใช้มือหนึ่งเลยเหรอใช้แต้มหนึ่งหมื่นเลยนะแต้มเทคโนโลยีใช้เยอะมากเลยอ๋อเราสร้างเหมืองได้ด้วยเหรอเราสามารถสร้างเหมืองได้ด้วยนะเนี่ยตรงนี้มันมีให้สร้างเหมืองอยู่อะแต่ใช้แต้มตั้งห้าพันเนี่ยแต้มเราไม่พอนะอันนี้ห้าร้อยก็ไม่พอเหมือนกันเนี่ยบ่อน้ำก็สร้างได้แต่คิดว่าไม่น่าจำเป็นมั้งบ่อน้ำเราแบบสามารถไปกินน้ำตรงนั้นได้นะน้ำตรงบึงอะ แล้วก็อันนี้เป็นอันนี้เป็นใบชาเหรอสามารถทำยาได้มั้งตรงนี้ แต่ก็ไม่จำเป็นเหมือนกัน รู้สึกว่าไม่ค่อยมีอะไรจำเป็นนะคิดว่าที่สำคัญที่สุดก็น่าจะเป็นการสร้างไอ้คอกสัตว์นะแต่ตอนนี้เรายังไม่มีสัตว์นะเพราะว่าเรายังไม่มีตังค์เลยไม่มีอะไรให้เราสร้างได้เราก็สร้างได้แค่นี้แหละไม่มีของจำเป็นเลยครับเดี๋ยวเราเก็บของก่อนแล้วกันนะของที่เราสร้างเสร็จเนี่ยเก็บก่อนเก็บเข้าไปก่อนตะกร้านี่เก็บไปขายไหมเอาไปขายก็ได้มั่งตะกร้าเนี่ยโอเคเดี๋ยวเราแวะเข้าเมืองไหมวิ่งไปเข้าเมืองหน่อยแล้วกันนะเดี๋ยวเราจะ up skill ด้วยตอนนี้ได้ skill มาเพิ่มแล้ว skill การ craft เดี๋ยวเรา up อันนี้แล้วกันนะนี่การ craft up ไปปุ๊บโอเคเรียบร้อยแล้วก็แวะเข้าเมืองหน่อยเราหาของไปขายหน่อยไหมเราไม่ค่อยมีตังค์นะตอนนี้ต้องการตังค์อ่ะอยากได้ตังค์มากเลยตอนนี้ ไม่ค่อยจะมีตังค์เลยปลูกพืชก็แบบพืชต้องรอนานเป็นเดือนเลยนะอาจจะต้องหาตังค์โดยการแบบ craft ของไปขายนะเดี๋ยวเรา craft ตะกร้าไปขายของก็ได้มั้งเก็บพวกกิ่งไม้แล้วก็ craft ตะกร้าไปขายนะเนี่ยกิ่งไม้ตามทางเนี่ยเก็บไปให้หมดเลยเราจะไป craft ตะกร้าขายแล้วกันนะเก็บไม้ไปเยอะๆเลยเราจะสร้างเป็นสิบๆอันไปเลยนะไปขายทีเดียวให้มันแบบรวยๆไปเลยถึงมันจะราคาถูกแต่ถ้าขายเยอะมันก็แบบได้ตังค์เยอะเหมือนกันนะนี่เก็บไปเก็บกิ่งไม้ไปให้หมดมีเยอะแล้วเนี่ยตอนนี้ได้กิ่งไม้มาเป็นสิบเลยเราจะเก็บสักแปดสิบอันนะตอนนี้ได้มาเจ็ดสิบเอ็ดแล้วโอเคเก็บไปเรื่อยๆอีกนิดเดียวเท่านั้นครับนี่อันนี้โอเคเรียบร้อยได้ครบแล้วแปดสิบอันเดี๋ยวเราไปสร้างตะกร้าก่อนไปสร้างตะกร้าแล้วเอาไปขายนะเราจะได้รวยๆเราจะเป็นคนสานตะกร้าขายแล้วตอนนี้เปลี่ยนอาชีพทุก part เลยนะเนี่ย <laughs> มีอาชีพทุก part เลยเราเนี่ยเดี๋ยวเราเอาของในโกดังที่ไม่ได้ใช้ไปขายด้วยก็ได้มั้งพวกผ้าพวกอะไรที่เราไม่ได้ใช้นะมันราคาค่อนข้างจะแพงอะแต่เก็บไว้ก็ไม่ได้ใช้อะไรนะเดี๋ยวเอาไปขายให้หมดเลยแล้วกันนะอันนี้เรามาสานตะกร้าก่อนครับมาเลยครับสิบหกอันสานตะกร้านั่งสานกันไปยาวๆครับแกะสลักกันไปยาวๆ โอเคเรียบร้อยครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะอันนี้มันต้องปลดล็อกเท่าไหร่เนี่ยสองร้อยห้าสิบเลยโหเยอะจัง เราสามารถ craft อะไรได้อีกหรือเปล่าเนี่ยแต่จะ craft ของหลายๆอันเอาไปขายนะอันนี้ต้องใช้ไม้ plank ใช้ไม้ plank นี่ไม่ค่อยดีนะเพราะว่าเราต้องตัดไม้รู้สึกว่าไม่ค่อยมีอะไรน่า craft นะก็มีแค่ตะกร้าเนี่ยที่น่า craft โอเคไม่เป็นไร craft ตะกร้าขายนี่แหละรวย <laughs> รวยแน่นอนครับตะกร้าขายเดี๋ยวเราเอาของในโกดังไปด้วยนะขายของในโกดังด้วยดีกว่าของที่ไม่ได้ใช้นะนี่ผ้านี้ก็น่าจะไม่ได้ใช้นะเอาไปแล้วก็นี่ถ้วยด้วยพวกไม้ก็ด้วยแล้วกันนะพวกไม้เก็บไปนี่อันนี้อ่ะเอาไปขายให้หมดเลยพวกพายนี้ก็ขายได้นะเอาไปขายให้หมดเลย <laughs> ขายทุกอย่างครับอันนี้ก็อันเป็นร้อยเลยนะเนี่ยอ่ะเก็บไปเอาไปขายทุกอย่างบอกเลยเราจะทำอาชีพขายของครับวันนี้อันนี้เราได้มาจากไหนก็ไม่รู้นะได้มาตอนแรกๆเลยเอาไปขายไหมร้อยแปดสิบเนี่ยเก็บไปขายให้หมด จะขายทุกอย่างครับขายทุกอย่างที่ขายได้เลยโอเคแค่นี้แหละของที่เราจะเอาไปขายนะของเยอะเหมือนกันเนี่ยน่าจะได้เป็นพันอยู่นะได้เยอะมากบอกเลยเอาไปขายก่อนวิ่งตรงไปที่เมืองครับผมจะไปขายของบอกเลยว่าขายของรอบนี้มีรวยแน่นอนถ้าเรามีตังค์เยอะๆนี่เราก็สามารถซื้อไก่ได้นะอยากจะซื้อไก่มาเลี้ยงเหมือนกันนะเพราะว่าจะได้ปุ๋ยแบบปุ๋ยฟรีไงเราจะได้ไม่ต้องซื้อปุ๋ยมาปลูกพืชนะคนขายของอยู่ไหนเนี่ย เออขายของให้เอ็ดวินก็ได้มั้งเอ็ดวินครับผมเอาของมาขายเต็มเลยรับซื้อไหมรับซื้อไหมเอ็ดวินผมขายของเต็มเลยนะ
Has never disappointed.
จะขายทุกอย่างเลยครับอันนี้ด้วยอ่ะขายไปขายไป แล้วก็ผ้าด้วยนี่ขายไปครับหกสิบบาทก็เอา <laughs> เอาหมดครับเออพวกนี้ขายไม่ได้เนี่ยมันมันเป็นของที่เราขโมยมาไงขายตะกร้าด้วยตะกร้าขายได้ร้อยยี่สิบเจ็ดบาทนะก็ราคาสูงเหมือนกันนะเนี่ยโอเครวย <laughs> วันนี้รวยบอกเลยอุ้ยสามร้อยหกสิบเลยเหรอเมื่อกี้นี่คือยังรวยเลยนะอันนี้ด้วยอ่ะแล้วก็พายผลไม้ด้วยนี่โอเคเรียบร้อยได้ตังค์มาเท่าไหร่แล้วเนี่ยมีตังค์พันสองแล้วตอนนี้รวย บอกเลยว่ารวยครับ เวลไม่อัพอีกเหรอ เราแบบขายของตั้งเยอะทำไมเวลไม่อัพเลยเนี่ยไอเวลอันเนี้ยแต่ก็ใกล้อัพอยู่นะสองร้อยสามสิบเก้าแล้วอีกนิดเดียวก็อัพแล้วเนี่ยอีกไม่นานก็อัพแล้วโอเคขายของได้รวยเลยเดี๋ยวเราขายของให้แบบจนเวลอัพเลยปะล่ะเดี๋ยวเราไปเก็บกิ่งไม้แล้วก็ไป craft ตะกร้ามาขายต่อดีกว่านะเราจะได้แบบอัพเวลไปเลยนะอัพเวลการขายของไปเลยจะได้แบบขายของแพงๆขึ้นเก็บกิ่งไม้ครับเดี๋ยวจะไปสานตะกร้าขายครับวันนี้เดี๋ยวเราเก็บไปเยอะๆเลยนะพวกกิ่งไม้เนี่ยเก็บไปสานตะกร้าทีเดียวแบบเยอะๆไปเลยเราจะได้รวยๆบอกเลยว่ากิ่งไม้เก้งปากก็วันนี้แหละ <laughs> เก็บกิ่งไม้ไปสานตะกร้าเนี่ยเก็บไปเยอะมากเลยนะเนี่ยเราได้มาเป็นร้อยแล้วนะตอนนี้ได้มาค่อนข้างเยอะเลยแต่เก็บอีกหน่อยแล้วกันนะต้องการเยอะๆเลย โอเคเราเก็บจนพอใจแล้ว <laughs> เก็บจนตัวหนักเลยเนี่ยตอนนี้บอกเลยว่าได้มาเยอะมากได้มาหนึ่งร้อยแปดสิบห้าเลยนะน่าจะสานตะกร้าได้หลายอันอยู่เดี๋ยวเรารีบไปสานก่อน นี่นั่งค้าไปเลยสามสิบเจ็ดอันครับกันยาวๆเลยนะ
Two thousand years later.
โอ้บอกเลยว่านั่งสานตะกร้านานมาก <laughs> นานจัดเลยเนี่ยสามสิบเจ็ดอันนี้นานใช่เล่นเหมือนกันนะเนี่ยเป็นนาทีเลย โอเคเรียบร้อยโอ้โหนานมาก <laughs> นั่งสานตะกร้าโคตรนานเลยนะตอนนี้เราปลดล็อก smithy แล้วเหรอ smithy ก็คือที่เผาแร่นะเออมันคืออันไหนเนี่ย smithy ก็คืออันนี้นะที่เผาแร่อะแต่รู้สึกว่าเราก็ยังไม่ไม่เคยขุดแร่นะก็น่าจะยังไม่จำเป็นนะโอเคเดี๋ยวตอนนี้เราเข้าเมืองก่อนเข้าเมืองไปขายตะกร้านะได้ตะกร้ามาเต็มเลยบอกเลยว่ารวย <laughs> รวยแน่นอนครับวันนี้ผมเอาตะกร้ามาขายแล้วครับใครอยากจะซื้อตะกร้าผมหรือเปล่า เออนี่มาขายให้โดบอนเนก้าแล้วกันนะโดบอนเนก้าซื้อตะกร้าหรือเปล่ามีเยอะเลย <laughs> มีตะกร้าเพียบเลยนะเนี่ยเอาตะกร้ามาขายก่อนเอาตะกร้าไปเลยครับสามสิบเจ็ดอันนี่สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเลยนะเนี่ยอ่ะขายไป เวล up ไหมเวลน่าจะ up นะ up หรือเปล่าเนี่ยทำไมมันเหมือนมันไม่ up เลยอะ เฮ้ยทำไมเวลไม่ up อะขึ้นน้อยมากเลยอะเราขายตะกร้าไปตั้งเยอะขึ้นน้อยมากเลยนะทำไมการ up เวลอันนี้มันยากโคตรๆเลยเนี่ย up เวลยากมากเลยนะโอเคแต่ไม่เป็นไรคิดว่าเดี๋ยว part หน้าเราจะมาเลี้ยงสัตว์กันไหมมีตังค์เยอะอย่างนี้เราสามารถเลี้ยงสัตว์ได้แล้วนะสามารถซื้อไก่ได้แล้วคิดว่าอาจจะไปซื้อไก่ที่นี่นะเนี่ยตรงเนี้ยเอ้ยมันอยู่ไหนเนี่ยไก่อยู่ที่นี่หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะสักที่หนึ่งแหละ คิดว่าเดี๋ยวอาจจะต้องไปซื้อลูกเจี๊ยบนะซื้อลูกเจี๊ยบมาเลี้ยงอะโอเคเดี๋ยวคิดว่า part นี้เราพอไว้แค่นี้ก่อนดีกว่านะค่อยมาต่อกัน part หน้าก็สำหรับ part นี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเอาไว้ต่อกันใหม่ part หน้าไปนะครับบ๊ายบาย